ต่อแถวแทบตายแม่งเดินตัดหน้ากล้องกูเฉยเลย
โมโหโมโหจริงโมโหจริง
ไอ้คู่แม่ลูกต่อแถวอยู่แม่งแทรกเข้ามาเลย
โมโหจริงโมโหจริงเห็นหรือเปล่าเนี่ยที่กูให้มาถ่ายรูปให้
ไอ้ห่า ไม่
ขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ
เดี๋ยวกูโดนด่าแบบคนจีนอีก
ท้องฟ้าจำลอง
นี่เราอยู่เวนิส
เวนิเชียน ท้องฟ้าปลอมแล้วก็มาดูน้ำปลอม
น้ำใสเชียว
ไม่ใส่นะ งงว่ากล้องอยู่ไหน ตรงไหนอยากเก็บอีกไหมครับ
นึกไม่ออกเลยขาก็บวมหมดแล้ว
เหนื่อยมากทีมแลบเหนื่อยมาก
กินไป4 ชั่วโมง
ใช่ใครที่จะมามาเก๊าควรที่จะต้องเป็นวันที่นอนเต็มอิ่มมาจริงๆแล้วก็มาถ่ายรูปนะไม่งั้นพังแน่ทีมแลบคือเยอะ
เตรียมชุดกันมา
หามุมมาด้วยต้องทำการบ้านนะเพราะว่าเนี้ยมาเปิด IG ดูการบ้านคนอื่นเขาลอกการบ้านคนอื่นเขาอยู่ในนั้นพอดี
นึกไม่ออกว่าจะถ่ายมุมไหน
ขนมปังเจ้าดังเอาไงดี หิวอ่ะอยากกินมาซ่อมตลาดไทปาสตรีทฟู้ดเมื่อวานมาอย่างกริบถามว่าปิดหรือยังเธอบอกยังไม่ปิดเนี่ยเขาปิด
ตลาดไทยปลาสตรีทฟู้ด
5:30 เมื่อวานมา 3 ทุ่ม <laughs> มีข้าวกินก็ยัง ดีใจแล้ว เหรอเออกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแล้วมันมีไอ้นี่นะมาเก๊าโยเกิร์ตแฮ่ช่วงนี้อินโยเกิร์ต
ข้าวก่อน
ร้านนี้ร้านแดงที่มันมีอะไรอ่ะอ๋อข้าวต้มปู อุ้ยอันนี้ก็ไอ้นี่นะหมูเอ้ยไม่ใช่หมูลูกชิ้น พักกินข้าวแป๊บนะคะถอดเสื้อแหละเพราะว่าร้อนจัด อุ้ยเธอมันก็มันเกินเด้ออันเนี้ย ไม่มีน้ำจุ่มให้ด้วยน้ำจุ่ม น้ำชาค่ะ กลิ่นแรงมากเข้มมาก เฮ้ยเธอ อร่อยเฉย น้ำผลไม้เหรอ เมื่อวานก็ใส่ช้อนสอง มันเหมือนข้าวแบบ ข้าวธัญพืชป่ะอ๋อมันพริกหยวกป่ะ
ใช่
อันนี้คือไก่ผัดพริกเกลือ บ้านเรา เมนูไก่ที่คิดว่าเป็นนึกว่าเป็นเนื้อไก่ อีสะ คอไก่ มันจะแตก แต่อร่อยหม่าล่าร้านนี้คืออร่อยมากมีอยู่ช่วงหนึ่งเอียนหม่าล่าไปแล้วแต่รอบนี้คือแบบเลิศอยู่อะอาหารในมาเก๊าแม่งได้อยู่เนาะไม่แย่นะ ไม่ได้แบบมันเลี่ยนจนแบบได้หรอ ส่วนมาซื้อของฝากนะคะโบคิดว่าเพื่อนไม่น่ากินหมูแผ่นกัน
เนี่ยอร่อยมาก
ไม่อยากชิมอ่ะ
แค่นิดเดียว
มันไม่ใช่ทางหนูอ่ะ
นิดเดียว ไม่ชัดเอาอีกนิดนึง ไม่ต้องมาทำหน้าเสื่อม
มันรสชาติเลยวะ
มันก็คือหมูแผ่นนั่นแหละครับหมูปรุงรสแผ่นนะครับ
ส่วนยังคงติดใจอยู่ น้องโดนแกล้งแล้ว ได้ไหม <laughs> เอ้า หนู กูจะซื้ออะไรเป็นของฝากกลับไปอ่ะ มัน feeling เหมือนแบบมีในประเทศไทยอ่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ มันคือขนมอะไรอ่ะ นี่ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่อินอ่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรกลับไปอ่ะ
ไอ้พี่ใหญ่เรากะว่าซื้ออันนี้ไปอ่ะ
หรอ
เออเป็นชิ้นๆไงมันจะได้หยิบกินกันหลายๆคนอะไรเงี้ย
เออรสชาติแปลกๆอ่ะ บอกไม่รู้อร่อยไหมอ่ะ งงๆ เหนื่อยแล้วแหละตัวตามหานี่ลูกอมที่เป็นรูปกระต่ายอ่ะ แต่มันไม่มีไง ทุกคนเข้าใจใช่ปะไม่มีสักร้านเลย เออ อยากนั่งอ่ะ ซื้ออะไรกินเดียว <laughs> คงหนึ่งกระป๋องเพื่อนั่งรถดีไหม จบแล้วเกือบไม่ได้กินแล้ว คือเราไม่สามารถหาร้านเจ้าดังได้นะ เพราะว่าการต่อคิวร้านเจ้าดังก็คือท้อไปแล้วเลิกไม่ไหว
เจ้าดัง ใช่
เล่นไฟกันตลอดเวลาค่ะที่นี่ 2-3 ทุ่มเตรียมมาดูได้เลย อยู่ดีๆเขาก็ปิดไฟอ่ะ งงเลย แล้วเราก็เพลงก็ดังเราก็เลยไม่รู้ว่าจุดไหนที่เล่นนี่แหละ เลยโฟกัสไม่ถูกเลย ตรงไหนล่ะเนี่ย หรือว่าจะเป็นตรงนี้เหรอ
เออเขาเปิดเล่นไฟอยู่อ่ะ
คืองงว่าแบบมันตรงไหนอ่ะ อ๋อ หรือว่าตึกอันนี้
นี่ไงตึกไงใช่
โอ้ my god
เราอยู่ใกล้ไปใช่ไหม
อยู่ใกล้ไปคือเรางง
หนูเดินเข้าไปหนูหนูวิ่งมานู้นตรงนี้
โอ้คือเขาเล่นไฟข้างหลังเราเว้ยทุกคน แล้วเราก็งงใช่ปะว่าแบบเสียงเพลงอะไรวะ ไฟที่เล่นอยู่ตรงตึก ก็คืออยู่ดีๆไฟมันมืดไปเลยอะเราก็งงแบบอะไรวะ <laughs> โอเค ที่ตอนกลางวันเราเห็นว่ามันธรรมดาก็คือ มันเล่นไฟตอนกลางคืน หนังผีเพลงหนังผี
เป็นที่
เราเดินอยู่ที่ไหนนะ
Parisian ข้างหลังคือ
กับ
Londoner ด้านขวาคือ Parisian
Parisian นี้เราปิดจบกับที่ ต้นไม้บังมิด ปิดจบกับแถวนี้แล้วกันนะคะ Londoner กับ Parisian
เปิดไฟสวย
กลับมาเปิดไฟเหมือนเดิมแล้ว เมื่อกี้เขาปิดไฟเล่นอยู่ โอเค หมดแล้วนะทริปมาเก๊ากลับบ้านแล้วนะพรุ่งนี้ กลับไปทำงานต่อแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือสอบด้วยนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวไปดูสตูดิโอก่อน
ดื่มด่ำกับอากาศเย็นก่อน
สตูดิโอซิตี้ อากาศเย็น 9 องศา แล้วก็กลับไปเจอไทย 33 เหมือนเดิมโอเค บ๊ายบายนะ พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วไฟเช้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กลับบ้านกันค่ะ น่าอ้วนจัง
อืม
กลับถึงที่พักแล้ว ถอดตุ้มหูก่อน เต็งไม่ต้องพลอยเท้าค่ะ เต็งเป็นผู้ชาย เต็งจะพลอยเท้าทำไม พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วนะ วันนี้แพ็คกระเป๋าเสร็จแล้ว พร้อม Morning มันปลุกกูมาตั้งแต่7 โมงเช้า เพื่อมาให้ถ่ายรูปมันให้หน่อยค่ะ ใช่ค่ะ แบบไม่แต่งหน้ามันก็เลยเป็น <laughs> นายแบบอยู่คนเดียวค่ะเช้าวันสุดท้าย กินผัดไข่ทุกวัน เจ้าดังไม่ลองนะเพราะว่าไม่ลอง มากินเบอร์เกอร์ breakfast ในตอนเช้า ไก่มันใหญ่เวอร์ ตอนแรกนึกว่ากินชิ้นเล็กๆ กินไงดีวะเนี่ย หนาวเกี๊ยวมาดูหน่อยจ้า นี่คือเมนูครั้งที่เท่าไหร่ละ
น่าจะสามอะละจาน
จ้ะ กิน
เป็นพวกเป็นเจ๊ก
บะหมี่ทุกวัน
佢又 <laughs> 我就係幾偉大英明。
รีบแล้ว จะตกเครื่องบินไหมเนี่ย มัวแต่กินเล่น พร้อมกิน